สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ อึกถึกทนไว้ใจได้ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงใช้ได้ยันลูกหลานเลยครับ Toyota Vios นะครับเป็น 1.5S ตัวท็อปปี 2004 ครับ 129,000 บาทนะครับ คันนี้เป็น 2 มือจากป้ายแดงนะครับ คุณลุงใช้แล้วก็โอนให้หลานนะครับ ประวัติชัดเจนครับ เป็นรถเพื่อนของพี่ที่ขายนะครับ ใครสนใจนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีสวยเงางามดำดุแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย 129,000 บาทกับรถสวยๆอึดถึกทนครับ Toyota Vios ครับ รถสวยสภาพดีครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อ เก็บงานมาทุกระบบใช้งานได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกกำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับ โทรเจรจาสอบถามแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ ภายในสวย Central Lock airbag ABS นะครับ เบาะหนังหุ้มมาใหม่ครับ เช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนครับ เอกสารถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ ไมล์แท้ประมาณ 160,000 กิโลเมตรครับ ใช้งานประมาณนี้ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับสองมือจากป้ายแดงนะครับ ลุงใช้แล้วก็โอนให้หลานนะครับ ประวัติชัดนะครับ ลองชมดูได้ลองเช็คดูก่อนนะครับ รถสวยสภาพดีการันตีประวัติการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำ รถอยู่ที่คลอง3ปทุมธานีนะครับ โทรเจรจาสอบถามครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้ครับ ด้วยความอึดถึกทนทนทานของ Vios ก็น่าจะเป็นที่หมายตาของใครหลายๆคนนะครับ ที่เน้นใช้งานไม่จุกจิกใช้ง่ายใช้สบายดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Vios Club นะครับ เข้าที่แฟนเพจ Facebook ครับ คันนี้สวยครับ สีดำเงางาม ภายในก็สวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณนะครับ เน้นใช้งาน Vios เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ เครื่อง 1,500 นะครับ Central Lock Airbag ABS นะครับ ตัวนี้สวยดุ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ การันตีโครงสร้างการันตีการจัดส่งนะครับ ไม่พลิกไม่คว่ำไม่จมนะครับ เช็คดูก่อนชมดูได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจไม่สะดวกก็พาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้เลยครับ แต่ที่แน่นอนคือแอดมินคัดแล้วครับ พี่คนนี้ดูงานละเอียดมากนะครับ ไม่ละเอียดไม่สวยไม่ส่ง ไม่สวยไม่ซื้อมาส่งนะครับ ฉะนั้นจึงอยากจะเรียนได้เลยว่ารถคันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆครับ ในราคา 129,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube และขอส่วนลดกัน แล้วก็จัดส่งให้ได้ด้วยนะครับ ชมดูเก่านะครับ คันนี้สวยๆเดิมๆครับ เป็นมือที่2นะครับ คุณลุงใช้มือแรกนะครับ โอนให้หลานนะครับ ฉะนั้นฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ รถสวยประวัติชัด รถดี รถงามนำมาส่งต่อนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ